สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับบ่ว่าสิเป็นผู้รับชมใหม่รับชมเก่าครับผมมื้อนี้ครับมาเยี่ยมการทำเกษตรของน้องต้อยครับเลี้ยงทั้งงัวปลูกทั้งหญ้านะครับ เป็นมือใหม่ครับผมประมาณห้าหกเดือนนี่แหละครับผม ในพื้นที่ที่บ่เคยปลูกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่ที่บ่เคยปลูกหญ้าดังที่ผมนำเสนอบ่นะครับแต่มีหลายคนนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น แถววัดกว้างเพิ่นว่าถ้าเป็นดินพื้นที่ใหม่นะครับดินพื้นที่ที่บ่เคยปลูกหญ้านำหญ้ามาปลูกยิ่งจะเจริญงอกงามได้ดีนะครับยิ่งจะเจริญงอกงามได้ดีนะครับ มีหญ้าที่จะแนะนำอยู่นะครับมื้อแนะนำอยู่สองชนิดแนะนำหญ้าอยู่สองชนิดครับมื้อนี้กินนี่บอมมาซ่ากินนี่ขาวนะครับ กับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิตนะครับ การเตรียมการการดูแลการจัดการภาพรวมเริ่มตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับอ่าอยู่นี่เป็นมือใหม่ได้พี่น้องข้อมูลใดบ่ชัดเจนนะครับน้องๆเพิ่นก็เป็นมือใหม่อยู่ อ่าขออภัยพี่น้องผู้รับชมคลิปไว้ก่อนนะครับไปครับผมติดตามกันครับติดตามกับน้องต้อยครับน้องต้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้รบกวนมาขอเยี่ยมชม อ่าในฟาร์มในคอกเล็กๆนะครับ
ของเล็ก
อ่าคอกเล็กๆหญ้าที่เห็นมีมีหญ้าอย่างไรครับผมนี่
ๆมี กินนี่ ภาษาป่ะ
ที่นี่บอมาซ่านะครับเนาะ
ครับ
ครับครับ
เนเปีย ใต้เขื่อนซุปเปอร์ลิตซุปเปอร์ลิตประมาณนั้น
ครับ ครับผมอ่านะครับผมจะให้น้องเพิ่นที่น้องเพิ่นจับอยู่นี่คือหญ้าหยังครับผม
เนเปียใต้เขื่อน
ให้งัวกิน นี่
ครับ
เนเปียท้ายเขื่อนนะครับเนาะซุปเปอร์ลิตเพิ่นว่า
ครับ ครับประมาณนี้
ครับผม อ่านี่ อ๋องัวก็กินดีอยู่ครับอีกอย่างหนึ่งคือกินนี่บอมาซ่านะครับ
ครับ
อ่าหยิบกินนี่บอมาซ่าเขาขึ้นมาดูครับผม อ่านี่ได้พี่น้องเป็นกินนี่บอมาซ่านะครับ อืม นี่เป็นลักษณะของ เนเปียท้ายเขื่อนนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
พอให้กินหมดเลย
น้องเอาให้งัวกินก็กินดีทั้งสองอย่างนะครับเนาะ
ครับ
อืมครับ ที่เขาปลูกอยู่ช่วงนี้เขาปลูกอ่าเพื่อเป็นรายได้หรือยังครับ
ยังครับตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังนะครับเนาะ
เออตอนนี้ก็ ก็บ่ทันมีรายได้ปานใดนะครับ
ครับ
ก็ อนาคตก็บ่แน่
อ่า อาจจะ อาจจะสร้างเป็นรายได้ในการขายพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
อ่าหญ้านี่นะครับ
ครับ
อืมใส่เลี้ยงสัตว์งัวก็อาจจะสะสมไปเรื่อยนะครับเนาะ
เลี้ยงสัตว์แหน่ ครับงัวก็เริ่มเพิ่งเริ่ม
อ่าเพิ่งเริ่มมือใหม่ครับมือใหม่
ครับ
อ่าน้องเพิ่นก็อาจแนะนำยังบ่เก่งนะครับแต่ว่าในพื้นที่เพิ่นผมก็เบิ่งแล้วก็ปลูกได้ผลดีพอสมควรนะครับเนาะ ต่อไปเขาจะไปเริ่มต้นการเบิ่งแปลงหญ้าผมจะเริ่มจากหญ้ากินนี่ก่อนนะครับเนาะกินนี่บอมบาซ่าว่า อายุนี่เพิ่น เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดแล้วก็มาลงแปลงปลูกนะครับ แล้วก็หญ้าที่ปลูกไว้อายุประมาณใดในพื้นที่เขาควรเตรียมจังได สิ่งที่ต้องพบของมือใหม่ในการปลูกหญ้านะครับเนาะสองชนิดมีอย่างแน่นะครับ อ่าข้อเสียข้อด้อยของแต่ละอย่างนะครับเนาะ ในพื้นที่พร้อมรวมพื้นที่การจัดการเนาะจัดการจังไดให้มันได้ผลดีนะครับเนาะต่อไปเขาไปตามเบิ่งแปลงที่เพิ่นเพาะเมล็ดไว้ครับผมติดตามครับ อันนี้นะครับเป็นพื้นที่ของน้องต่อยเพิ่นนะครับเนาะปลูกหญ้าไว้ อ่าสองถึงสามชนิดหมดแล้วครับแต่มื้อนี้จะมาแนะนำเนเปียท้ายเขื่อนนะครับ กับกินนี่บอมาซ่าเนี่ยนะครับ มือใหม่นะครับมือใหม่อยู่ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางรูปแบบการจัดการนำกัน บุญละครับนำน้องต้อยไป พื้นที่ที่เพิ่นเพาะเมล็ดไว้เนาะครับเนาะติดตามครับ โอ้เบิ่งความงามความเขียวของหญ้าเพิ่นครับพี่น้องเป็นมือใหม่อยู่แต่เพิ่นก็จัดการถือว่าดีเลยแหละครับใบใหญ่เขียวก่อกำลังแตกครับก่อกำลังแตกเนาะครับเนาะต้นใหญ่ใบเขียวนะครับอ่าผมผมก็อยากถามน้องต้อยได้ว่า สำหรับพื้นที่ที่เฮาใส่ปลูกหญ้าเนาะครับเนาะเลี้ยงงัวเฮานี่พื้นที่ประมาณจักไร่ครับผม
ประมาณสามไร่นะครับ
สามไร่เฉพาะที่ปลูก
ครับผม
อ่าเฉพาะที่ปลูกได้พี่น้องเด้อทำความเข้าใจว่าเฉพาะที่ปลูกแปลงเพิ่นเตรียมไว้ก็ยังมีอยู่นะครับยังมีแต่บ่ได้ลงอ่าเลยบ่นับใส่ <laughs> นี่คือเป็นหญ้าหยังครับที่พ่อเมล็ดไว้นี่ครับ
นี่บอบซ่านะครับ
กินนี่บ่มาซ่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อืมงามเลยครับนี่ อายุต้นพันธุ์ได้ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับ
บ่บ่ถึงเดือนครับ ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์โอ้มายาวมางามเร็วครับเลยครับสองอาทิตย์เนาะครับเนาะ
ครับ
ใบนี่เฟี้ยเลย ลมรัดฟ้าเดี๋ยวมันถือฝนบ่เนาะ
แม่นครับ
ถือลมถือฝนเนาะครับเนาะอืม พื้นที่อ่าความยาวเนาะครับเนาะความยาววัดจากเสาสปริงเกอร์นะครับหัวสปริงเกอร์นะครับ ยาวประมาณจักเมตรลงไป
สองเมตรครับ
สิบสองเมตร
ครับ
ครับกว้างไรพันไหนครับผม
ประมาณสองเมตร
สองเมตรอืม อ่าวัดจากระยะท่อนะครับพี่น้องอ่าเพิ่นคำนวณจากอ่าท่อสปริงเกอร์ที่เพิ่นติดตั้งไว้นะครับเนาะ ครับผม เฮาหมดเมล็ดพันธุ์ไปจัก จักกิโลครับในพื้นที่
โลหนึ่งครับ
หนึ่งกิโล
แม่นครับ
โอ้ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะครับเนาะ อ่ามีแปลงที่แบ่งไปปลูกแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงผมที่ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับการเตรียมเพาะเมล็ดนี่เขาเตรียมแปลงจังไดครับผมการเตรียมกระบวนการการเตรียมแปลงครับผม
ก็ไถไถคาด
ครับ
ธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ใช้ขาดธรรมดา
แม่นครับ
ปรับพื้นที่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่า
ปรับพื้นที่
ให้มันราบมันเรียบ
แม่น
ครับเขาได้พักดินพักหยังก่อนไว้บ่ ช่วงที่เขาก่อนจะลงเมล็ดครับ
ก็พักไว้อยู่ครับ
ครับประมาณประมาณจักมือครับผม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับ
อาทิตย์หนึ่งก่อนจะปลูกเขาได้เอาฝุ่นเอาอย่างมารองพื้นก่อนบ่สารดินเท่านี้ครับ
ก็หว่านเมล็ดแล้วค่อยใส่ใส่ฝุ่นครับหว่านในแล้วค่อยใส่ฝุ่น
ตอนเขาบ่ได้ห้องก่อน
บ่ครับ
ครับ
บ่ได้รอง
บ่ได้ห้องก่อนเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ ตอนขั้นตอนการว่านเมล็ดดีนะครับอ่าหลายพื้นที่เพิ่นว่าเพิ่นใส่พวกยากำจัดมดพวกดินที่ยาหยังที่เฮาเฮาได้ใส่บ่ของเฮาครับ
บ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ หว่านเลย
หว่านเลย
ครับ
อ้าวมันเกิดเกิดอยู่นี่แหละเนาะ
ครับ
นี่ครับของเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่นะครับ
บ่ได้ใส่เลย
อืม ก็ได้ผลอยู่
แม่นครับ
หนึ่งกิโล
ครับหนึ่งกิโล
อ่าส่วนพื้นที่ก็นะแจ๊กแจ๊กยาวลายมันได้ก็
สิบสองเมตร
สิบสองเมตรกว้าง
กว้างสองเมตร
กว้างสองเมตร อืม บางพื้นที่มันก็ว่ามันใส่พวกคุกพวกยาฆ่าแมลงพวกอย่างเนี้ยเนาะครับเนาะกำจัดมดกำจัดหยังแหละครับแต่ของเขาบ่ได้ใส่เนาะครับเนาะ
บ่ได้ใส่ครับ
อืม เตรียมดินไว้ประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งครับการค่อยกำจัดวัชพืชที่เกิดขึ้นมาออกน้ำเนี่ย
แม่นครับ
ครับ
ก็ไถก็คาด ไถคาด หว่านเลย
หว่านเลย ครับอืมสำหรับแปลงที่เขาเพาะนะครับพี่น้องก็สิเห็นน้ำผมอยู่นะครับก็เกิดได้หนาหนาเลยเนาะครับเนาะ เพราะต้นพันธุ์เพิ่นเกิดขึ้นนะครับ เฮาดูแล จังใดให้พวกฝุ่นพวกปุ๋ยจังใดสำหรับฝุ่นกับปุ๋ยมันจะแยกออกสองอย่างเนาะปุ๋ยก็คือพวกปุ๋ยเคมีนะครับฝุ่นก็คือฝุ่น อ่าที่เฮาใส่บ่ว่าสิเป็นฝุ่นงัวฝุ่นควาย
ไก่
อ่า
นั่น
ขี้ไก่น้ำเนาะครับเนาะของเฮาใส่ขี้ไก่หรือใส่ฝุ่นงัวครับผม
ใส่ขี้ไก่ครับ
ใส่ขี้ไก่เนาะครับเนาะ
แม่น
ปุ๋ยเคมีเฮาได้ให้บ่เนาะ
บ่ได้ให้ครับ
บ่ได้ให้อ๋อก็คือยังงามอยู่แหละครับ <laughs> ตามมาพี่ก็ได้ครับผมตามไปเรื่อยเนาะ อ๋อนี่เฮาเฮาบ่ได้ให้ปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับแปลงเพาะเมล็ดเฮาแปลงนะครับ แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืมครับ เดี๋ยวอายุกล้าได้สองอาทิตย์นะครับเนาะ
ครับสองอาทิตย์
ครับไว้ของเฮาใส่อายุพันธุ์ประมาณเท่าใดไปปลูกได้ครับผม
ก็เริ่มสองอาทิตย์เลยล่ะแต่ว่ามันก็เอาช่วงสองอาทิตย์เลยไป
ครับอ่าพื้นที่ว่างนี่คือเพิ่นถอนไปปลูกแล้วเนาะครับบางส่วนเนาะแปลงต่อไปที่ผมจะทายก็มาเหลือพวกที่เหลือเนาะครับเนาะจังสินำไปปลูกต่อ
แม่น แม่นครับ
ของน้องต้อยเลือกใส่ที่สองอาทิตย์เพิ่นจังนำไปปลูกเลยพี่น้องน้ำเลยครับพวกน้ำให้ทุกมือบ่ ได้สองอาทิตย์
ให้ให้ทุกมื้อครับ
ให้ทุกมือนะครับเนาะ
แม่นครับ
อืมต่อไปเขาไปตามแปลงที่เพิ่นเอา อ่าเบี้ยพันธุ์ตรงนี้ไปปลูกก่อนเนาะพี่น้องเนาะติดตามครับอ่าตามมาถึงแปลงที่เพิ่นปลูกนะครับพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับน้องต้อยครับ
สามสิบสองคูณยี่สิบเอ็ด
สามสิบสอง
สามสองเมตร
คูณยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ตามท่อที่เพิ่นเดินไว้ได้พี่น้อง
จากท่อที่เดินไว้เลย
อ่า อ่าวัดจากท่อที่เดินไว้ แปลงที่ท้ายนะครับ อายุการปลูกเขาลงมาปลูกเขาปลูกได้ประมาณจักมือเลยครับผม
อันประมาณสามมื้อ
สามมือนะครับเนาะ
ครับ
อ่าสามมือ ในแปลงนี้สามมือนะครับพี่น้องเพิ่นปลูกได้สามมือนะครับ การที่เขานำมาปลูกนะครับ อ่าพี่น้องอยากรู้เทคนิคการเตรียมแปลงเนาะครับเนาะ เขาเตรียมแปลงที่ปลูกเอากล้าพันธุ์มาปลูกเขาเตรียมจังไดครับน้องต่อยครับ
อันนี้ก็ไถคาด
ใช้ขาดที่กันเนาะครับเนาะ
ครับไถคาดด้วยกัน
ปรับพื้นที่
ปรับพื้นที่ให้มัน เสมอแน่เสมอแน่
<laughs> อ่าเดี๋ยวนี้ล่ะมันสิเป็นประเด็นให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันมีข้อเสียอย่างใดถ้าเฮาปรับบ่บ่บ่เรียบบ่ราบเนาะครับเนาะ
ครับมันก็
ครับ สำหรับการนำมาปลูกนะครับขั้นตอนก่อนจะปลูกเฮาได้รองพื้นด้วยฝุ่นด้วยปุ๋ยชนิดใดบ่ครับในพื้นที่เฮานี่ครับผม
อันนี้บ่บ่ได้รองอิหยังครับ
บ่ได้รองเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับไถเตรียมดินธรรมดา
ครับ เตรียมดิน <coughs> โทษครับได้พักดินไว้บ่ครับน้อง
ก็ก็ไถพักดินธรรมดานะครับ อาทิตย์หนึ่งกัน
พักดินอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่เริ่มเริ่มจะติดแล้วครับเริ่มจะเขียวแข้งใบไม้ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะตอนปลูกเขาได้ตัดใบบ่ครับผม
ตัดครับ
ตัดอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอืมให้ใบไม้เพิ่นขึ้นนะครับ
แม่น
อืมโอ้แสดงว่ากล้าพันธุ์ที่อ่อนเอามาปลูกมันมันจะจะงามเร็วนะครับเนาะ
ครับ
ติดเร็วอยู่ของเพิ่นอยู่ครับพี่น้องสังเกตเห็นคือผมบ่การดำเขาได้ตีเสือกขึงเสือกจังไดบ่ครับน้องเตย
ก็ก็ขึงอยู่ครับ
ขึงอยู่คือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับขึงอยู่คือกันเพื่อจัดระเบียบเนาะครับเนาะ
เพื่อจัดระเบียบ
อืมนะครับนะครับหญ้าวัชพืชต่างๆก็จะเริ่มทยอยขึ้นแล้วครับจังหน่อย <laughs> ปัญหาที่จะต้องแก้อ่า
ปัญหาก็เริ่มจะเกิด
ครับก็คือต้องค่อยเอาหุ่นแล้วครับบัดเพราะหญ้าเพิ่นเกิดขึ้นคุ้มแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับอืมนี่นะครับต่อไปนะครับการดูแลการจัดการต่อไปนะครับหลังจากเขาเขาปลูกเนี่ยนะครับเขาได้ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยอย่างนานไปเลยน้องต่อยคิดว่าจะให้พวกฝุ่นพวกปุ๋ยเพิ่นเข้าลงในแปลงครับ
ประมาณสองอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับ
ครับ
ครับ เอาหุ่นใส่ฝุ่นเลย
อืมเอาหุ่นแล้วยังใส่ฝุ่น
ครับ
ให้ให้เพิ่นตั้งลำก่อนนะครับเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นตั้งตัวก่อน
ให้ตั้งโตก่อน
ครับผมอ่าเยี่ยมครับผมเยี่ยมพื้นที่ปรับนะครับข้อเสียที่พบนะครับถ้าเป็นน้ำขังจังซี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวมีแปลงอีกด้านโน้นที่ไทยเบิ่งอยู่เนาะมันจะเป็นน้ำขังหญ้าชิ้นนี้จะไม่ค่อยชอบเนาะน้องต่อยเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นจะบ่ค่อยมักเลยครับเด้อเพิ่นจะเกิดการล้มตายได้เหลืองนะครับเหลืองนะครับผม
เหลืองไม่ถึงตาย
อ่า ตายเลยแหละครับผมฉะนั้นควรจะเลือกพื้นที่ปลูกให้มันเป็นโน่นเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
อ่าที่ลุ่มบ่ได้นำนะครับ
ปรับพื้นให้มันเสมอกัน
ครับผมอ่าต่อไปจะแนะนำระบบน้ำที่ใส่ให้พี่น้องได้รับชมในแปลงนี่ก็เดินไม้น้องต่อยเนาะ
ครับเดินมา
เดินไม้เข้าไปเริ่มตรงโน้นเนาะครับเนาะดีตามตอนนี้การใส่คือเป็นการเจาะบาดาลน้องต่อยเนาะ
ครับผม
ครับตัวดึงน้ำเป็นไดไดสูบน้ำนะครับ
ได้ ครับ
เขาเจาะลึกบ่บ่นี่
ประมาณแปดเมตรเหรอครับ
แปดเมตรนะครับเนาะ
ครับ
อืมกับบ่ลึกบ่ถือว่าลึกนะครับอืม
แถวนี้น้ำตื้น
อ่าแปดเมตรนี่เพิ่นคิดค่าบ่อเท่าใดผู้เพิ่นเจาะ
อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นเจาะครับ
เพิ่นทำบ่อนี่เจาะเองนะครับเนาะ
ครับ
เจาะเองนะครับแสดงว่าค่าใช้จ่ายเรื่อง
เครื่องนี่บ่มีแต่ใด
บ่มี มีแต่ใดนะครับเนาะมันเป็นชุดของมันเลยแม่นบ่ครับผม
ครับ แม่นครับ
อ่าแล้วก็นำสายยางมาสูบนี่นะครับพี่น้องจากไดโต ดึงน้ำมานะครับเนาะก็จะมาถึงเขามาในแปลงเขาท่อนะครับกับสายยางก็เอาซุปเข้านี่เลยเนาะครับน้องต้อยเนาะ
ครับ
ซุปเข้านี่เลยครับผม อ่าท่อเมียนเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
นิ้วครึ่งครับ
นิ้วครึ่งนะครับท่อเมียนนิ้วครึ่ง อ่าขอต่อนิ้วครึ่งเนาะครับเนาะ
ครับนิ้วครึ่งลดหก
รถหกนะครับ เข้าไปในแปลงนี่เป็น
หกหก
หกหุ่นเนาะครับเนาะ
หกห
หกหุ่นขึ้นหกขึ้นหกคือกันเนาะครับเนาะ อ่าเสาเพิ่นขึ้นหกนะครับ มีจะมีจะหัวครับนี่แถวนี่
หกครับ
หกหัวได้ครับพี่น้องหกหัว อ่า นี่คือการอ่าใช้ระบบน้ำในการลดน้ำเนาะครับเนาะจ่ายได้เทียละจักหัวจักแถวพร้อมกันไหมครับ
สามแถวครับ
สามแถวหกหัว
ครับ
อ่าน้องพอสิเปิดน้ำให้เบิ่งได้บ่จักหน่อยบ่ ว่า
ครับครับได้ครับ
อ่าว่ามันแห้งมันคอยส่ำใดนะครับเนาะอ่ะติดตามครับอ่าทดสอบจ่ายน้ำให้เบิ่งนะครับ เป็นแปลงไม้ได้พี่น้องแนะนำว่าเป็นแปลงไม้
ไม่
อ่าท่อไม้เดินไม้ทั้งหมดนะครับ <laughs> อ่า
ระบบป่าทอนลง
นี่แหละครับผมเราถือว่าแห้งอยู่ครับ อ่าท่อที่เขาเดินระยะช่องระยะห่างกันประมาณจักเมตรครับผม
สี่เมตรครับ
สี่เมตรนะครับ
ครับผม
ปลายน้ำจะจะลดกันพอดีได้พี่น้อง นี่นะครับปลายน้ำจะลดกันพอดี อ่านี่นะครับเปิดบ้านโดดนะครับเพราะนั้นถึงสิบนาทีครับ
หัวมัน
เริ่มเริ่มเริ่มชุ่มแล้วนะครับเริ่มชุ่มแล้ว อ๋อครับเยี่ยมเยี่ยม นะครับ ถ้าเปิดเขาเปิดพร้อมกันเลยเทียละประมาณสามช่องนะครับเนาะ
ครับสามช่องครับ
สามช่องหกหัวแม่นปะครับผม
ครับ
หกหัวใจนะครับเนาะ
ครับ
อ่าถ้าเปิดพร้อมถ้าเปิดเพิ่มอีกช่องนึงมันเป็นไงครับผม
มันก็น้ำมันอาจจะลดลงหน่อยหนึ่ง
อ๋อประสิทธิภาพในการจ่ายนะครับเนาะ อ่าแบบนี้ก็ได้มั้งครับจ่ายไปเทียละสามช่อง
ทีละสาม
อ่าพอเขามาเบิ้งบางนี่ชุ่มก็ย้ายไปอีกสามเนาะครับเนาะอ่ามันก็จะได้ อ่าสะดวกสบายมันจะได้เดินทางรวดเร็วน้ำเนาะครับเนาะ
ครับมันจะได้แล้วเร็ว
ครับ มาแล้วเร็วนะครับพอเปิดพร้อมกันเดี๋ยวก็คอย
ครับคอย
กินไฟไปอีกนะครับเนาะเปลืองไฟไปอีกอ่าต่อไปเขาไปตามเบิ้งอ่าหญ้าที่เพิ่นแบ่งปลูกจากต่อพันธุ์นะครับเป็นจินนี่บอมาซ่านะครับเนาะ
ครับ
ติดตามครับผม
ปัญหากัน อย่าหลายครับ
อ่านี่แหละครับมือไม่ก็ขออภัยพี่น้องนะครับทุลักทุเล เรื่องผู้ไทยพวกนี้ครับถ้าเพิ่นปลูกหญ้าได้งามเนาะครับเนาะเพิ่นปลูกหญ้าได้งามอยู่เพิ่นหันการสื่อสารก็ขออภัยพี่น้องไว้ก่อนน้องน้องต่อยเนาะตอนนี้จากมาได้หรือต่อพันแปลงโอ้โทษครับแปลงนี้ครับผม
จากต่อพันธุ์ครับ
จากต่อพัน
ครับ
อ่าต่อพันหมายความว่า แบ่งออกมา
แมนครับ แบ่งออก
แบ่งออกจากแปลงที่เขาปลูก แปลงแปลงที่เขาปลูกไว้แล้วเนาะครับเนาะ
แมนครับ
เราแบ่งต่อพันธุ์มาปลูกโอ้มางามครับแต่ละครับผมใบมาใหญ่มางามมาเฉียวเถอะพี่น้อง เออเป็นกินนี่บอมาซ่านะครับ ถ้าเบิ่งลำต้นนี่แหละครับผม อวบนะครับอวบงามใบใหญ่ อ่า เพียงแต่ว่าก่อเพิ่นบ่ได้แตกไงซื่อเนาะครับเนาะ
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม นี่แหละครับ การ เอาปอต่อมาปลูกเนี่ยเนาะครับเนาะ เตรียมแปลงคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันนะครับเนาะ
ครับ
ครับเพียงแต่ว่ามันจะลัดขั้นตอนมา
แม่นแล้วก็ต่อยมา
อ่า ลัดขั้นตอนมานะครับแปลงนี้อายุได้ประมาณจักมือแหละครับนี่
สองอาทิตย์จะเพิ่งเกี่ยวไปเนาะประมาณสอง สิบ สิบห้ามื้อเอาประมาณนั้นแหละครับ
สิบห้ามือเนาะครับแปลงเนาะครับผมอืมถ้าผู้ปลูกเลี้ยงกับสิบห้ามือก็ตัดได้อีกตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าถ้าความแบบว่าเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดขายแบบว่าจะเอาให้มันยาวจนว่า
แม่น
ดึงดูดลูกค้า ประมาณนี้ได้เนาะครับเนาะปลูกเลี้ยงได้พี่น้องประมาณนี้ได้
ครับ
ครับ โอ้เขียวงามครับ ว่าเป็นใบอ้อยอยู่เลย
แบบ
<laughs> โพดโพดอยู่โพดอยู่ อ่าปัญหาที่พบ อ่าผมก็จะ แนะนำเพิ่มเติมนำล่ะครับมันจะมีหญ้าเนาะน้องเนาะ
ครับ
ครับช่วงนี้หญ้าครับวัชพืชหลาย
วัชพืชหลายครับ
ต้องเฮ็ดจังได๋บัดเอาหุ่น
แม่นครับ
เอาหุ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเอาหุ่นเอาหุ่นก็คือลกพวกอ่าวัชพืชต่างๆออกนะครับ
ครับ
ระบบน้ำก็ใช้ได้ตัวเดียวกัน
แม่นครับ ได้ตัวเดียวกัน
อ่าท่อก็เดินคล้ายๆกันนี่แหละครับผม
คล้ายกัน เหมือนกันเลย
คล้ายๆกันนะครับ การจ่ายน้ำเพิ่นก็ว่าจ่ายไปเทื่อละสองช่องสามช่องแล้วแต่เฮาอ่าสามช่อง
ครับ
จ่ายน้ำเพิ่นจ่ายเทื่อละสามช่องนะพี่น้องเด้อค่อยๆง่ายค่อยๆขยับมานะครับ อ่าหลังจากเฮาปลูกปั๊บนะครับเฮาเฮ็ดจังได๋มันงามมันเขียวจังซี่บาดเฮาใส่หยังเข้าไปเด้ให้พี่น้องเดี๋ยว
ใส่ขี้ไก่ธรรมดาแหละครับ
ปุ๋ยขี้ไก่
แม่นขี้ไก่หว่านปุ๋ยนำ
ครับ บ้านปุ๋ยปุ๋ยสิใส่คือปุ๋ย
ไอ้ ยูเรียนี่แหละครับ
ยูเรียนะครับเนาะ
ครับ
บอกสูตรเพิ่นได้บ่ได้จื้อสูตรไว้บ่
ก็สี่สิบหกนี่แหละครับ
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์
ครับ
สูตรเสมอ
สุดเสมอนี่ละ
<laughs> สูตรเสมอเลยครับผมสูตรทางฝุ่นขี้ไก่ครับนี่ครับ นะนี่ตั๊กแตนก็มีนะครับเห็นบ่ครับตั๊กแตนตั๊กแตนก็กินอยู่ด้วยครับนี่
ก็แตนกันหลายใบซอยหมด
น่านกินคือกันนะครับตั๊กแตนนี่งามแล้วแปลงนะครับอายุได้ประมาณสิบห้ามื้อนะครับเนาะ
ครับ
อ่าสิบห้ามื้อนะครับพุ่นกระแม่นนะครับเนาะ อ่าย่างย่างชมพุ่นจังน้อยครับผม เอาจากแปลงพุ่นมาแปลงพี่ครับพี่น้อง อันเดียวกันกินนี่บอมาซ่านะครับ
ก็ไล่ไล่มือกันไป
ไล่มือกันไป
ครับ
ครับการเตรียมแปลงการดูแลคือกันเป๊ะ
กันเป๊ะ
ใบ ผมมักแตะใบเพิ่นนี่แหละครับใหญ่งามแห้งนะครับ อืมเป็นน้ำดินเพิ่นว่าอะไรยังไงเนาะ <laughs> บ่ดอกเพิ่น
ดีไซน์เนาะ
ดินทรายเนาะ
ครับ
เพราะเพิ่นปลูกอ่ากะงาม ทุกแปลงอะล่ะครับแต่ว่าแปลงนี่ก็ถือว่าอ่าแปลงนี่ก็ถือว่างามเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มือใหม่
ใส่ได้มือใหม่ห้าเดือนบ่ครับ
ครับ
ห้าเดือน
เริ่มห้าเดือน
แต่ว่าก่อมันจะบ่ได้แตกท่านละครับก่อบ่ได้ใหญ่นะครับก่อบ่ได้ใหญ่ ถ้ารอบผลผลิตจะเร็วนะครับจีนี่มุมาซานะครับ นี่แหละครับพี่น้องเห็นนะครับ อันนี้เป็นเริ่ม ต่อไปเฮาเฮาอยากปลูก อ่ามันจะเชื่อมโยงต่อไปเขาอยากปลูกอ่าแปลงที่ผมทายคือพอเมล็ดเนาะครับเนาะเอาไปปลูกแปลงนั่นเนาะครับเนาะ ต่อไปพอแปลงนั้นใหญ่เขาก็แบ่งต่อพันธุ์ไปขยายต่อได้นะครับเนาะ
ได้ครับ
ครับผมอ่าเยี่ยมเยี่ยมครับ ต่อไปมาเบิ่งสี่ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องคนวานกับผิดพลาดอยู่คือการเตรียมแปลงว่ามันมันเป็นจังไงเนาะครับเนาะติดตามครับนี่คือแปลงที่น้องมันเตรียมจะปลูกต่อไปนะครับเนาะ หาเขาไถมันจะมีพื้นที่ที่บ่สม่ำเสมอนะครับมันจะมีผลเสียจังไงครับแปลงหญ้าเฮาพี่น้องมาเบิ่งน้ำผมด้านนี้นะครับตามครับ นี่ไม่ควรจะให้มีในแปลงเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้อง
ขาดแห้งเลย
นี่ครับ ต่อไปถ้าครั้งนั้นๆเป็นยังไงครับผม
มันก็อาจจะตายเหลืองตายไปแหละครับ
ต้นเหลืองเนาะครับเนาะ
ครับต้นเหลือง
อืมฉะนั้น
อาจถึงตาย
การเตรียมพื้นที่ก็มีมีผลนะครับมีผลอ่ามีผลต่อหญ้าเฮาสิงามบ่งามนะครับเด้อ
มีผลครับ
อืม
อาจใหญ่เลย
ครับเดี๋ยวว่าไปให้ไปตามเมืองหญ้าอีกชนิดที่สองที่ปลูกไว้คือเนเปียนะครับเนาะเนเปียท้ายเขื่อนครับ
นี่เปียไทยเกลือน ครับ
ติดตามครับอันนี้มาเข้าสู่เนเปียท้ายเขื่อนแล้วนะครับเด้อเนเปียท้ายนี่นี่อันนี้มาเข้าสู่เนเนเปียท้ายเขื่อนแล้วนะครับพี่น้องเนี่ยเนเปียท้ายเขื่อนนะครับ อืม ลักษณะลำต้นพี่น้องเกษียณน้ำผมนะชิมเนาะครับเนาะจะเป็นลำเนาะครับเนาะเป็นลำครับ เป็นลำคล้ายๆอ่าเนเปียปากช่องอยู่แต่มันคนละสายพันธุ์เลยพี่น้อง
คนละสายพันธุ์
เออมันสิคืออ่ากินนี่สีม่วงกับกินนี่บอมาซาเนาะครับเนาะตัวนี้จะเป็นเนเปียท้ายเขื่อนพี่น้องใบใหญ่ครับใบใหญ่ อ่า ต้นช่วงนี้อายุได้ประมาณเท่าไหร่น้อง
ประมาณยี่สิบมื้อ
ตัวนี้ยี่สิบมือนะครับ
หลังหลังจากเกี่ยวนั่น
ประมาณนี้โป้ผมครับ ช่วงนี้ต้นเพิ่นเนาะครับเนาะนี่โป้มือผมนี่นะครับแต่ว่าใบเสียใหญ่นะครับใบใหญ่เงากะสูสีเพราะมันเป็นหญ้าต่อไม้นะครับเนาะ
ครับมันอยากต่อใหม่เป็นลำใหญ่
อ่าต้องเบิ่ง อ่าต้องเบิ่งระยะไปก่อนแต่ว่าลำนี่ใหญ่ลำใหญ่
ครับ ใหญ่
อ่านี่อีกแปลงหนึ่งนะครับ การเตรียมแปลง แบบเดียวกันบอกกับหญ้าอ่าจินนี่มอมาซ่าครับผม
แบบเดียวกันครับ
แบบเดียวกันนะครับเนาะ
ครับแบบเดียวกันหมดเลยหมดส่วน
ไถปรับพื้นที่
ครับ
อ่า หญ้าก็ว่ามันสิ่งสิปลูกติดยากไปเนาะน้องเนาะแต่ว่าคันเฮาเข้าใจเพิ่นเนาะ
ครับ
เข้าใจเพิ่นให้มีระบบน้ำที่ดีนะครับฝุ่นปุ๋ยใส่แบบเดียวกัน
แม่นครับ
ฝุ่น
แบบเดียวกัน
ฝุ่นขี้ไก่
ครับ
ปุ๋ยยูเรีย
ครับ
ครับผมอืม นี่นะครับ อ่าแต่ว่าการปลูกมันสิแตกต่างเด้สำหรับอ่าเนเปียท้ายเขื่อนนี่มันมันมันจะใส่จากหยังครับผม
อันนี้ อันนี้ใส่ท่อนพันธุ์ครับ
อ่าซี่เบิ่งนะครับท่อนพันธุ์มันเป็นยังไงให้พี่น้องเฮาอยากเห็น
ท่อนพันธุ์ ท่อนเป็นท่อนนะ
ครับ
มันเกี่ยวลงประมาณนี้เลย
นี่นะครับ
เอา
ตัดประมาณไหนครับเน็บลง
ประมาณคืบหนึงนะครับ
คืบหนึ่งเน็บลงนะครับเนาะ
ครับ
อืมแต่ละเงาเขาใส่ท่อนพันจากท่อน
ท่อนหนึ่งครับ
หนึ่งท่อนนะครับเนาะ
ท่อนเดียว
ขยายมาได้ปานประมาณนี้นะครับเด้อ หนึ่งท่อน
ประมาณคืบ
อ่านะครับครับหนึ่งกอนี่ต่อหนึ่งท่อนนะครับหนึ่งกอต่อหนึ่งท่อนนะครับ
ครับ
การเอามาปลูกนะครับเขาปลูกขึ้นตรงบ่หรือเอียงจังหน่อยการเน็บ
อันนี้ก็เอาตรงเลยล่ะครับ
เน็บต่อเพิ่นก็ ตรงเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ตรงเลย
ครับ ตรงเลย
ครับเขาการปลูกเขาได้ท่อนพันธุ์มาแล้วนะครับ เขาจัดการการปลูกจังไดให้มันสะดวกให้มันง่ายดูแลง่ายครับผม
เขาก็เตรียมแปลง นะครับก็ เริ่มนั่นเลยก็เริ่มเสียบเลย
เริ่มเสียบ
ครับ
ได้ครึ่งเชือกครึ่งยังการปลูกกินนี่บ่
แมนครับขึงเชือก
เป็นแนวคือกัน
เป็นแนวประมาณ
ครับเสียบลงไปลึกบ่เฮาคืบหนึงเฮาเสียบลงไปประมาณใด
มันจะมีขอตาอยู่เขาก็เสียบจำตามันแหละครับ
โอ้คอตาคอหนึงเพิ่นเนาะครับเนาะ
แมนครับ
รอบผลผลิตที่ตัดได้ สำหรับสองอย่างถ้าเป็นกินนี่เฮาก็ฮู้อยู่ประมาณบ่เกินยี่สิบมื้อเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ประมาณใดครับผม
มัน ถ้านั่นก็ถ้า ตัดเลี้ยงกับวันยี่สิบมือก็ตัดได้นะครับ
ตัดได้คือกัน
ครับได้คือกัน
อืม ถ้าเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าระยะ ไล่เลี่ยกัน
ครับ
กับกินนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าจะงามขึ้นมาเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับอ่า อยู่นี่น้องเพิ่นใส่เลี้ยงเพิ่นก็บอกว่าถ้าให้มันเติบโตได้งามประมาณนี้อีหลีมันต้องใส่ระยะอยู่ประมาณยี่สิบห้าถึง เดือนหนึงเนาะครับเนาะ
ยี่ห้ายี่ห้าถึงสามเดือนหนึงแหละครับ
เออ เดือนหนึงแต่ว่าความจำเป็นถ้าเฮาเบิ่งแล้วว่า เฮาอยากตัดคือแปลงนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
จะตัดให้งัวควายกินได้เลย
ครับตัดให้ได้เลย
ครับผมโอ้ตัวนี้งาม ยาวใหญ่ขึ้นแล้วครับผม
ครับ
ถือฝนหันว่าสัตว์ขึ้นครับนี่
<laughs> เพิ่งที่
โอ้ ตอนนี้บาทนี่ว่าสังเกตเบิ่งต้นลำต้นเพิ่นจะใหญ่ขึ้นเลยพี่น้อง เนาะครับเนาะจากนี้โป้ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วเด้ครับบาท
ใหญ่ขึ้น
อ่าคล้ายๆพวก ข้าวโพดไปเนาะครับเนาะ
ครับ
ลำข้าวโพดไปสั่นนะครับเด้อ อ่านี่แหละครับเป็นพื้นที่ของน้องต้อยเพิ่น แถวนี้เขาเจียวเนี่ยแหละตอนนี้ครับเนาะ
ครับเพิ่งเกี่ยวครับเกี่ยวไป
อืม เราลุงต่อไปเฮ็ดได้ไรบาทให้เพิ่นโตเร็ว
ก็สูตรเก่าแล้วครับ
สูตรเก่า
ครับ
อืมบ่มีหยังซับซ้อน
บ่มีหยังซับซ้อน
<laughs> เฮ็ดให้มันง่ายง่ายนะครับเนาะ
ง่ายครับ
เฮ็ดเกษตรบ่ต้องเฮ็ดให้มันยากครับ
ครับ
สำคัญคือผมมองก็คือระบบน้ำนี่แหละเนาะต้องมีครับ
แม่น
สำหรับการเฮาติดตั้งระบบน้ำเฮาติดตั้งแต่มื้อเฮาปลูกเลยบ่ครับผม
แม่นครับ
เริ่มวางแผนไว้ในใจว่าต้องปลูกหญ้าละ
ครับ
เลี้ยงงัวก็ติดตั้งพร้อมไว้เลยเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ
ไป้ ปลูกไป ติดติดติดไปแล้วก็ปลูกประมาณนั้น
อ่าค่อยๆเสริมเสริมเข้าไปนะครับเนาะ เพราะว่าหน้าแล้งเขาก็จะบ่ได้มีปัญหาเรื่องไอ้ พวกน้ำเนาะครับเนาะ ครับ นะได้ผลดีของเพิ่นมากๆเลยแหละครับพี่น้องมีสอง
ช่วงนี้
ชนิด
กัดหญ้า <laughs> หญ้าหลาย
โอ้ยาหลายอยู่ดอกครับ เนาะถ้าจากความเป็นจริงพี่น้องจะเห็นนะครับ
ครับหญ้าหลายครับ
นี่ครับหลายแห้ง ลกได้ครับบาด <laughs> อ่าต้องลกนะครับ
ครับเพิ่นก็รก ครับ
ต้องค่อยดูแลนะครับ เอาใจใส่เพิ่นนะครับเอามื้อนี้จะให้น้องต้อยเพิ่นติดเบอร์โทรเนาะเพื่อพี่น้องอยากได้ท่อนพันธุ์ไปปลูกนะครับบ่อยากไปไกลมานี่ก็ได้เนาะครับเนาะท่อนพันธุ์พวกไอ้ หญ้าเนเปียนะครับเนาะท้ายเขื่อนหรือว่า หา ผู้ติดต่อเข้ามาหลายก็หาเพิ่นอยากพอเอามาเล็ดกินนี่ขายน้ำเนาะครับเนาะ <laughs> เอาน้องต้อยติดเบอร์โทรเลยครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
หกหกเก้าศูนย์
เอาอีกรอบนึงครับผม
ศูนย์แปดแปด
ครับ
เจ็ดสองห้าหกหกเก้าศูนย์
ครับผมเอาพบกับน้องต้อยเกษตรกรมือใหม่ไม่อีหลีครับผม
ไม่ครับ
<laughs> โอ้ตัวสีสวาสีถามกันเป็นชิปเลยนะครับเนาะแต่ว่าการรบกวนน้องคนนั่นพอสมควรหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องผู้รับชมชิปอยู่ดอกอ่านะครับมือใหม่จะได้เบิ่งเออมือใหม่เพิ่นเฮ็ดจังไดได้ผลดีบ่นะครับ ซึ่งถ้าเตรียมการดีน้องต้อยเนาะ
ครับ
เฮ็ดหยังก็บ่บ่ยากเกินไปครับพื้นที่ก็ยังผมแนะนำว่าหญ้าแต่ละชนิดมันมักแบบใด อ่าพื้นที่เพิ่นนะครับหญ้าแพงโกลาหญ้าในเพิ่นมักแบบใด หญ้าอ่านี่เปียนะครับเนาะหญ้ากินนี่เพิ่นมักพื้นที่แบบใดการเตรียมแปลงการอย่างต่างๆพี่น้องจะได้ ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่อ่าผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นะครับเพื่ออยากปลูกที่แรกอาจจะปลูกทดลองเลี้ยงนะครับเนาะ ต่อไปอาจจะเป็นสินค้าให้พี่น้องได้ เก็บผลผลิตขายคือมันกว้างไงนะครับก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ครับ
ครับ
อ่ามื้อนี้ผมก็ลงต่อยลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
ครับ